ปีที่แล้วในช่วงปลายปีพี่บอยเปิดประเด็นเรื่องกรณีการแยกทางกันของเวียกับเบลล่าไปเนาะก็เป็นกระแสหลากหลายเรื่องจนมันจบไปแล้วล่ะตรงนั้น แต่กลายเป็นว่ากระแสของบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นมือที่3อย่างคุณพลอยเนี่ยยังไม่จบฮะ
ค่ะ ไม่จบลงง่ายๆแน่ๆค่ะเพราะว่าน้องพลอยภัทรากรเนี่ยท่านเนี้ยคุณผู้ชมขาคือถูกโดนโยงไงว่าเป็นมือที่3ใช่ไหมตอนนั้นชาวเน็ตก็เข้าไปรุมด่ากันเยอะมากไม่หยุดหย่อนซึ่งพลอยยอมรับนะคะบอกว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจมากๆอ่ะแต่ว่าโชคดีนะที่ยังมีเพื่อนๆคอยเข้าใจจำได้ว่านักแสดงหลายๆท่านที่ไปถ่ายหนังด้วยกันตอนนั้นที่ออสเตรเลียเนี่ยก็เข้ามาบอกนะว่าน้องเขาเป็นคนดีแล้วผมก็อยู่ในเหตุการณ์เขาไม่ได้แบบมากิ๊กกันมาคบกันอะไรแบบนั้นแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมสาวพลอยเธอเรียนจบจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มานะจ๊ะ
โอ้ ครับ คือมายืนยันน่ะ ก็คือรู้กฎหมายว่างั้นคุณผู้ชมฮะ
เต็ม
เรียกว่าใช้ความรู้ทางด้านกฎหมายที่เรียนมาได้ถูกที่ถูกเวลาก็คือตอนนี้แหละคุณผู้ชมพลอยบอกเลยว่าขอฮึดสู้เดินหน้าเอาผิดเกรียนคีย์บอร์ดแบบรายตัวเลย
ค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นจัดมาแล้วฮะเป็น list รายชื่อ20ชื่อเป็นอย่างต่ำฮะ
จริงๆไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะเนี่ยฮะเราก็ทำในหน้าที่ของเราว่าเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็คนที่เขาทำผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำก็แค่นี้ค่ะก็มีเรียกค่าเสียหายอะไรให้มันเป็นไปตามกระบวนการทีมทนายก็คือเป็นเพื่อนสนิทหนูหมดเลย <laughs> มันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปไกล่เกลี่ยที่ไหนจุดไหนอะไรเงี้ยอันนี้พลอยก็ให้ทีมทนายตัดสินใจอีกมุมนึงหนูว่ามันไม่ได้ใช่แค่แบบว่าเรื่องที่แบบคนเข้าใจเราผิดหรือว่าการที่ทุกคนเอารูปเราเอาวิดีโอเราไปสื่อมันไปถึงเรื่องการบูลลี่แล้วที่ทุกคนออกมาแบบรณรงค์กันว่าเฮ้ยหยุดบูลลี่กันได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งหนูเจอหมดเลยอันเนี้ยสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับชีวิตเรามันเกิดขึ้นแบบนี้บางคนเอาคุณพ่อคุณแม่เรามายุ่งด้วยมันเป็นแบบไซเบอร์บูลลี่ของจริงถ้าเกิดใครที่ไม่โดนอ่ะคงแบบนึกภาพไม่ออก
จริงๆคุณผู้ชมคือคำที่น้องพลอยพูดว่าโดนบูลลี่เนี่ยคำว่าบูลลี่เนี่ยแน่นอนมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเป็นมือที่3แล้วนะ
ครับ
จากตอนแรกด่าเรื่องว่าแบบไปเป็นมือที่ 3 พานด่าไปถึงรูปร่างหน้าตาของน้องก็ไม่ได้สวยนี่แล้วจะไปแย่งเขามาอีกเอ้า
ไปจับผิดเขา เอา ไปเปรียบเทียบคนนั้นคนนี้
ใช่ไปเปรียบเทียบไม่พออะพานด่าไปถึงคุณพ่อคุณแม่เขาอีกคุณผู้ชมคือเรียกว่าด่าไปเรื่อยอะมันไม่ได้ด่าแบบตรงประเด็นแล้วด้วยซ้ำอะ
เอา คือหลายคนจะมองว่าทำไมล่ะก็โลกโซเชียลเราแสดงความเห็นกันเป็นอิสระทางความคิดไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ไงคุณผู้ชมฮะเวลาเราเจอหน้ากันเราพูดอย่างนั้นกันไหมล่ะ เราเจอหน้าพี่เดียเราจะพูดเหมือนที่ผมคอมเมนต์มันไม่ใช่ไง
ไม่ได้
บางทีคอมเมนต์คือสิ่งที่เราไม่ได้กลั่นกรอง
ค่ะ
เราพูดไปเรื่อยอันนี้แหละจะมีปัญหาครับคุณผู้ชมถ้าเราวิพากษ์วิจารณ์ตามปกติที่คนเราจะพูดกันเฮ้ยอันนี้อร่อยแต่ไม่ชอบอันนั้นแล้วแต่นะ
ค่ะ
แต่ถ้าจะไปคอมเมนต์ที่ไปกระทบกระเทือนถึงขั้นบูลลี่ด่าหยาบคายใดๆก็ตามคิดจะเม้นคิดถึงด้วยว่าพลอยจบอะไรมา
ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเอาง่ายๆอาทิตย์นี้อ่านข่าวดาราฟ้องร้องเกรียนคีย์บอร์ดเยอะมากคุณผู้ชมแล้วถ้ารวมๆย้อนกลับไปปี2ปีที่ผ่านมาก็เยอะมากเช่นเดียวกันคุณก็ยังคอมเมนต์กันเยอะมากอยู่งง
ครับ <laughs> คืออยากบอกนี้แล้วกันว่าจริงๆไม่ใช่แค่ดาราหรอกที่เขามีสิทธิ์จะไปฟ้องกลับทุกคนนะครับต้องรักษาสิทธิ์ตัวเองถ้าโดนใครก็ตามมาเม้นไม่ดีมาบูลลี่คุณคุณฟ้องได้เช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเคสดาราเขามีชื่อเสียงไงก็เลยเป็นตัวอย่างให้เห็นแค่นั้นเอง
ใช่ ค่ะ ใช่